รถประหยัดน้ำมันระบบความปลอดภัยมีรอบคัน แนะนำ Toyota Yaris Cross คันนี้เลย ปี 2023.24 ไมล์การใช้งานแค่ 40,000 กิโลกับราคา 759,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นรถปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆด้วยนะคะ ป้ายแดงขายอยู่ที่ 899,000 บาท วันนี้เก๋พาดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้กับความคุ้มค่านะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ warranty หลังการขายมีให้สำหรับรถคันนี้นะคะ ให้ความคุ้มค่ากับลูกค้าแน่นอนประหยัดน้ำมันด้วย รายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก๋พาชมรอบคันกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะสำหรับใครมองหารถยนต์มือสองนะคะ ซื้อรถยนต์มือสองทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ อย่างเพชรยนต์เปิดมา 27 ปีแล้วนะคะ มั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยนะคะ รถที่นี่คัดเกรด A มาตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะคะ วันนี้เก๋ก็จะพาดูรถ SUV ขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ มีความประหยัดน้ำมันด้านในนะคะ กว้างขวางและคันนี้บอกได้เลยว่า ได้รถใหม่ๆ เลขไมล์น้อยนะคะ น่าสนใจมากๆ และประหยัดกว่าป้ายแดง140,000เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Yaris Cross รุ่น 1.5 HEV Premium นะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าให้ความคุ้มค่ากับลูกค้าแน่นอน ระบบความปลอดภัยมีให้รอบคันกล้อง 360 มีให้นะคะ ป้ายแดงขายอยู่ที่ 899,000 บาท วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ 759,000 บาทเท่านั้นมาพร้อมกับเลขไมล์ 48,000 กิโลเท่านั้นนะคะ warranty หลังการขายมีให้แล้วก็ประวัติการเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ คันนี้เข้ามาสดๆร้อนๆนะคะ และคันนี้พร้อมขับเลยนะคะ พร้อมขับกลับบ้านเลยเพราะเราทำรายละเอียดต่างๆ เรียบร้อยนะคะ และก่อนรับรถเราจะทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกรอบนะคะ วันนี้ลูกค้าอาจจะเห็นรถแบบรูปลักษณ์แบบนี้นะคะ แต่ว่าก่อนรับรถทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งเช็คในเรื่องของแบตเตอรี่ เช็คในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้อีกรอบหนึ่งเลยนะคะ และคันนี้เป็นรถปี 2023.24 ก็ถือว่ายังได้รถปีใหม่ๆอยู่นะคะ คุ้มค่ากับลูกค้าแน่นอนนะคะ รายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก็บพาชมรอบคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขาได้กล้อง 360 เซ็นเซอร์หน้าก็มีให้ แล้วก็ไฟนะคะไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินนะคะ ยังสวยๆนะคะ ใสๆอยู่แล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะเขาจะเน้นในเรื่องของประหยัดน้ำมันสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครหาอยู่นะคะ คุ้มค่าแน่นอนแล้วขับดีขับสบายมากๆนะคะ นี่ให้ดูด้านหน้าเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆนะคะ สภาพสีเดิมด้วยเขาเป็น HEV นะคะ รุ่น HEV นะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันถึง 23 ถึง 26 กิโลลิตรเลยนะคะ โอ้โห คันนี้ใช้ในเมืองก็คุ้มค่าคล่องตัวนะคะ แล้วส่วนฝากระโปรงหน้ารถนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆ สันเหลี่ยมยังให้มาคมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรถสภาพเดิมที่พร้อมใช้งานมากๆนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้ล้อแม็กเดิมจากโตโยต้านี่นะคะ ได้ล้อแม็กเดิมจากโตโยต้าได้เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ติดรถมาเรียบร้อยนะคะ ร่องรอยตัดต่อไม่มีแน่นอนนะคะ ในส่วนของเนื้อยาง ใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะคะสะพานยางลึกมากนะคะนี่จะเป็นรถที่เดี๋ยวลูกค้ารับรถนะคะจะทำสปาล้างรถให้สวยกว่านี้นะคะวันนี้เก็บพาดูสภาพแบบนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามานะคะนี่นะคะก็จะมีเป็นตัวโลโก้นะคะ HEV บ่งบอกได้เลยว่ารถประหยัดน้ำมันนะคะระบบไฮบริดคันนี้นะคะเป็นรถสมัยใหม่นะคะใครหาอยู่นะสำหรับวัยรุ่นนะคะหรือวัยทำงานนะคะคันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเป็น SUV นะคะที่ขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเท่านั้นนะคะกระจกทุกบานนะคะยังเป็นของ Toyota นะคะนี่ให้ดูชัดๆโลโก้ Toyota นะคะยังอยู่ครบแบบนี้ part อะไรยังอยู่ครบด้วยนะคะเลขไมล์ของเขาแค่ 40,000 เองนะคะใครสนใจสำหรับรถที่ประหยัดน้ำมันคันนี้นะคะเก๋แนะนำเลยนะคะเดินทางใกล้เดินทางไกลใช้ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดคันนี้ก็ถือว่าเอาอยู่แน่นอนนะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะเป็นสีดำมีเลนวอชให้ด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวให้นะคะเดี๋ยวดูด้านในกันนะคะคันนี้นะคะออปชั่นเยอะจริงนะคะออปชั่นเยอะมากๆแล้วเป็นรถที่ขับดีนะคะขับสบายระบบความปลอดภัยนะคะรอบคันเลยมั่นใจได้นะคะในการใช้รถบนท้องถนนนะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะเบาะเขาจะได้เป็นสี two-tone เป็นสีเทาสลับสีน้ำเงินนะคะนี่นะคะก็จะได้เป็นเบาะเดิมๆนะคะเบาะเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะได้รถสภาพที่สวยใหม่มากๆนะคะลูกค้าคุ้มค่าเลยนะคะราคาป้ายแดงขายอยู่ที่ 899,000 บาทนะแต่วันนี้นะคะลูกค้าได้ในราคาแค่ 759,000 บาทสามารถจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทประมาณนี้เลยนะคะนี่นะคะสอบถามรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์กับเก๋ได้เลยนะคะได้รถสภาพเดิมพร้อมใช้งาน warranty หลังการขายมีให้มีช่างตรวจรถให้ด้วยนะคะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะซื้อรถยนต์ทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถืออย่างเพชรยนต์เปิดมา 27 ปีแล้วนะคะมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะห้องผู้โดยสารกว้างขวางเช่นกันนะคะแอร์หลังมีให้นี่นะคะแอร์หลังมีให้พรมติดมาเรียบร้อยนะคะแล้วก็ด้านหลังก็ได้เป็นเบาะหนังสีเทานะคะสลับสีน้ำเงินนะคะคันนี้นะเบาะยังสวยๆเลยด้านหลังแทบไม่ได้ใช้งานนะคะอยากเข้ามาชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมรถได้นะคะรถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะมาพบกับเซลล์เก๋ได้เลยนะคะเก๋ยินดีให้ข้อมูลแล้วก็ยินดีพาดูรถตัวนี้นะคะแล้วก็ทดลองขับได้นะคะรถสภาพสวยมากนะคะอยากให้ทุกท่านนะคะได้รถดีๆไปใช้งานกันนะคะยิ่งเป็นรถยนต์มือสองนะคะต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถืออย่างเพชรยนต์นะคะเพราะหนึ่งนะคะอยู่ในพื้นที่ตัวเองนี่นะคะให้ดูกว้างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ได้เช่าที่แน่นอนนะคะไม่มียกเสาย้ายหนีไปไหนแน่นอนและประสบการณ์ขายมากกว่า 27 ปีนะคะมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยนี่นะคะโอ้โหกว้างขวางมากๆเลยนะคะรถรวมกันประมาณ500กว่าคันนะคะซื้อรถต้องทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทใหญ่ๆแบบนี้นะคะได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะดอกเบี้ยนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 0.29 เท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 48 งวดนะคะแล้วก็สูงสุด 84 งวดนั่นเอง และที่สำคัญมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่งนะคะ ออกรถได้เกือบทุกอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะคะ ออกรถได้ขอแค่มีที่มาของการตรวจสอบรายได้ชัดเจนนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังก็สวยๆเช่นกันนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับ Toyota Yaris Cross คันนี้นะคะ HEV ที่มีความประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเลยแล้วระบบความปลอดภัยมีให้รอบคันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระกัน คันนี้เขามีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ มีกล้องหลังให้ด้วย แล้วก็ประตูเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะได้รถดีๆ สภาพแบบพร้อมใช้งานนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคันนี้ แล้วก็พื้นที่วางข้าววางของเขาเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นรถ SUV ยอดนิยมเลยนะคะ รุ่นนี้ขายดีนะคะ ไม่ต้องรอป้ายแดงมาซื้อที่นี่ได้เลยนะคะสำหรับรถยนต์มือสองนะคะ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไป140,000เลยนะคะ ให้ดูนะคะซีลยางเดิมมากนะคะซีลยางเดิมแล้วก็หัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยแกะเกานะคะ การดูรถยนต์มือสองนะคะ ดูแบบนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนดูง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวดูหัวน็อตนะคะ หรือว่าจะดูในเรื่องของหัวน็อตด้านหน้านะคะ ในระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ ก็สามารถดูได้ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ ด้านในกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ใครสนใจสำหรับรถ SUV นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะ เก๋แนะนำคันนี้เลย และเขามีระบบความปลอดภัยรอบคัน มีความประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบมาดีมากๆนะคะ เดินทางใกล้ไกลยิ่งใช้ในกรุงเทพก็คล่องตัว หรือว่าเดินทางต่างจังหวัดก็แรงเหลือๆแน่นอนนะคะ สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างนะคะ แอดไลน์หรือว่าโทรหาเก๋โดยตรงได้เลยนะคะ เก๋ยินดีให้ข้อมูลแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ ปรึกษาฟรีด้วยนะมาดูในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยเขาได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ออปชั่นเยอะจริงๆสำหรับคันนี้ ด้วยที่เขาเป็นระบบแบบไฮบริดนะคะ บวกน้ำมัน เขาจะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 23.3 นะคะ ถึง 26 กิโลลิตรเลย อยู่ที่การใช้งานของลูกค้านั่นเองนะคะ เบาะสวยๆ ตึงๆนะคะ ยังไม่ได้ใช้งานมากเลยนะคะ แล้วในส่วนของเบาะคนขับเขาจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ส่วนฝั่งผู้โดยสารจะเป็นแบบแมนนวลนั่นเองนะคะ หัวน็อตเดิมทั้งหมดมอกนะคะ ยังอยู่ครบๆด้วยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ได้รถคันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คุ้มค่ากับการซื้อรถแน่นอนนะคะ เพราะมีความประหยัดน้ำมันแถมราคาประหยัดกว่าป้ายแดง140,000เลยนะคะ ส่วนแผงข้างประตูฝั่งคนขับนะคะ ระบบต่างๆเขาจะเป็นระบบแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ สามารถควบคุมด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ถือว่าพาดูรถที่มีความคุ้มค่านะคะ ประหยัดน้ำมันและใช้ในครอบครัวได้นะคะ อเนกประสงค์ได้เลยนะคะ ขนาดเครื่องยนต์แค่ 1.5 ลิตรเท่านั้นนะคะ ส่วนถัดไปเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย มาดูกันต่อนะคะในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะเป็นขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะเป็นระบบเบนซินบวกไฮบริดไฟฟ้านั่นเองนะคะมีความประหยัดน้ำมันถึง 23 ถึง 26 กิโลลิตรเลยนะคะอยู่ที่การใช้งานของลูกค้าด้วยนะคะเดินทางใกล้ไกลสะดวกมากๆนะคะแล้วห้องเครื่องยนต์คันนี้สะอาดสะอ้านเลยนะคะทุกอย่างนะคะยังเป็นของเดิมทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นแผ่นเพจตรงนี้นี่นะคะสังเกตได้เลยแผ่นเพจยังอยู่ครบๆนะคะคันนี้ปี 2023.24 นะคะหัวน็อตเดิมนะคะวิธีการสังเกตรถที่ไม่โดนน้ำท่วมมานะคะเก๋ให้สังเกตตรงหัวน็อตในห้องเครื่องยนต์ได้เลยนะคะหัวน็อตจะเดิมมากๆนะคะไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆนะคะด้านล่างให้สังเกตได้เลยนี่คือรถไม่เคยโดนจมน้ำมาแน่นอนนะคะสนใจคันนี้นะคะติดต่อสอบถามข้อมูลเก๋ได้นะมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะรถที่มีความประหยัดน้ำมันสมรรถนะดีนะคะแล้วก็มีพื้นที่ด้านในใช้สอยเยอะๆนะคะเก๋แนะนำเลยสำหรับ Yaris Cross นะคะรุ่น 1.5 HEV Premium Luxury นะคะปี 2023.24 คันนี้นะคะสนใจรีบติดต่อเก๋ด่วนนะคะ รถ SUV ขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะแนะนำคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับรถ SUV ขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะมีความประหยัดน้ำมันและราคาพิเศษด้วยนะคะเกณฑ์แนะนำคันนี้เลยได้ออปชั่นดีๆระบบความปลอดภัยมีให้รอบคันนะคะป้ายแดงขายอยู่ที่ 899,000 บาทแต่วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ 759,000 บาทเท่านั้นนะคะแล้วออปชั่นเยอะมากๆนะคะระบบความปลอดภัยแล้วก็ประหยัดน้ำมันถึง 23-26 กิโลลิตรเลยราคานี้ 759,000 บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทรายได้ 30,000 ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะหรือปรึกษาในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์กับเก๋ได้เลยนะคะได้รถดีๆ warranty หลังการขายมีให้มีช่างตรวจรถให้นะคะคันนี้บอกได้เลยว่าลูกค้าคุ้มแน่นอนนะคะใช้เดินทางไกลหรือว่าใช้ในกรุงเทพคันนี้คล่องตัวสุดๆเลยนะคะทดสอบแล้วนะคะการเดินทางกรุงเทพเชียงใหม่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะประหยัดน้ำมันเยอะเลยนะคะถ้าสนใจคันนี้นะคะติดต่อเก๋ที่เบอร์ด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันหรือว่ามาชมรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะติดต่อเซลล์เก๋ได้เลยนะคะซื้อรถยนต์มือสองทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ขายมากกว่า 27 ปีนะคะติดต่อเก๋ที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะมั่นใจได้นะคะมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่งด้วยนะคะวันนี้นะคะเก๋ก็แนะนำรถที่มีสมรรถนะดีนะคะประหยัดน้ำมันแล้วก็เป็นรถ SUV ด้วยนะคะสนใจคันนี้รีบติดต่อกันด่วนได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนจะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ